เอ้ย
1, 2.
บัง
Ja.
5 ขวบ โอ้ไม่
Gaan we deze doen? Ja.
สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องฟินนะคะ วันที่ 8 สิงหาคม วันนี้เราก็จะจัดงานวันเกิดให้ แล้วตอนนี้เด็กๆกับป๊าป๊าก็ออกไปข้างนอก ส่วนแม่ก็กำลังรีบจัดงานนะคะ เตรียมงานวันเกิดให้น้อง กะว่าถ้าน้องฟินเข้ามาเนี่ยให้มาเห็นเลยมาเซอร์ไพรส์น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ว่าแม่จัดงานวันเกิดให้น้องฟิน เพราะว่าปีที่แล้วกลับไทยก็ไม่ได้จัด วันนี้ทุกคนมาพร้อมกันหมดเลย ก็คือปู่ย่าแล้วก็น้องสาวแอนดี้พี่สาวแอนดี้แล้วก็หลานๆค่ะเดี๋ยวแม่ต้องรีบจัดเตรียมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้องฟินเข้ามาแล้วก็อยากให้มาเจอ5 ขวบได้เลย
Nu gaan we de middelste.
Dan gaan we nu tikkertje spelen.
Ja, wie gaat
Finn moet... Nee, jij moet Finn tikken.
Nee! Nee, ik ga Finn tikken.
Klaar? Start!
Ik ga Finn tikken.
<laughs>
Nee!
En
Nee.
tik. Ja, nu moet Finn Emelie tikken.
Oh nee.
Kom maar, Finn. Snel naar de andere kant. Oeh, remmen, remmen, remmen.
Ja, nog eens gewonnen!
นี่ทุกคนจริงๆอันเนี้ยเขาเอาไว้ทำเป็นแบบบอลลูนอุโมงค์นะ แต่ว่าเราจะทำได้ไหมแค่นั้นแหละ รีบทำสุดความสามารถ เหลืออีกเยอะ เหลืออีกเยอะค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องฟินมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน อุ้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วอุ้ยมากันแล้วเหรอ โอ้เสร็จแล้วทำไมมาเร็วจังเลยอะฮะน้องฟิน วันนี้วันเกิดใครคะ วันเกิดใคร ดูดูมัน แม่ยังทำไม่เสร็จเลย หูเอาเป็นแย้ฟิน อะ5 ขวบใช่ไหมครับ นอนเลย นอนเล่นมีความสุข เซอร์ไพรส์ไม่สำเร็จ
Oh, ja. Ballonnen.
มันไม่นี้มันเอาใหม่ มันต้องเอาลูกใหญ่กว่านี้สิ
Ja.
โอ้เอา ตดแตกเนื้อ ตด
Zeg mama, ik ga straks een scheetje moeten laten.
อ่ะแล้วตดแตก เทออกมา เราจะเอาสนูปนะคะ เอาใส่ในนี้ แล้วก็ให้น้องฟินเล่นเกม นะ
Waar is het?
อันนี้ด้วย ทั้งหมดนี้เลยโอ้ยร้องเพลง Happy Birthday ให้ฟังกัน
Happy birthday.
To you Happy birthday น้องฟินทำไมเวลาอยู่กล้องทำไมน้องฟินไม่ค่อยคุยเลยอะเวลาอยู่กับมามี่นะคุยเก่งเก่งตั้งแต่เช้ามาเนี่ยเป็นชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย 11 โมงเช้าเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยกับข้าวก็ยังไม่ได้ทำค่ะ เตรียมงานให้น้องฟินอย่างเดียวเนาะเป็นไรเอากินเอากินเอาถ้าเจ้าของวันเกิดเอากิน แกะ
Hamburger.
ฮัมเบอร์เกอร์เอาฟิน
Ik ken dat toch niet. Alleen.
ตาดานติดินซุปเปอร์มอยซุป
Wat is
เต็มเต็มเต็
Wat zit hierin?
ม
Oh.
เออเอออ๋อโอ้
Wow, zie eens.
อันไหนดูโชว์มามาดูสิครับ อันนี้อะไร
Wow.
Zeg dank u oma opa tante Wendy นี่ knuffel ด้วยลูก
Alsjeblieft. Oh.
ชอบไหมครับ ชอบไหม
Ja.
ชอบ
Dat is wel mooi dit. Als je een rood t-shirt is het ook die.
เอ็มมารีไปเต้นกับป๊าฟ้าแล้ว
Ook die.
วักเต้นก่อน
Gaan we die? Daar, wacht, welke kamer is dat?
Ja,
ฟินไหวไหมลูก ฟินไหวไหม
Is er.
ทำไมไหนดูซิละมามามาซิ
Daar zijn we een week mee bezig.
โอ้ไม่ <laughs> groot ของ Tante คิมโอ้ไม่ถึก groot ชอบไหมลูกฟิน ชอบไหมครับ ชอบเอ้ยอีก
Doe maar.
เออเข้ามาฮัดฮัดแรงๆลูก เออ เออ ว้ายเย้
Klop, klop het hier maar gewoon hier.
อ่ะครบมาเข้ามาเนเดนครบ
Nee, klop er maar op, joh. Dat gaat niet, hè. Dat is ook niet van te kloppen, deze.
ไม่แตกไม่ได้เมียล่ะเด้อให้ป๊าป๊าเฮลลับอบแอลล่าแอลล่าบัมเออบัมบังเด้อบังเด้อระวังหัวระวังหัว
Ja, pas op, niet te dicht, hè, Finn.
Oké, maar.
มาแล้วเอมิลี่แล้ว It's okay วันเลิก โอปะโอ
Laat de kleintjes ook, hè.
โอ้โห น้องฟินได้เต็มถุงเลยดูสิ ได้เวลาเป่าเค้กแล้ว ไหนดูซิดูเค้กของใครโอ้ยรอกันเลยดูสิ ไอ้ลำอกมักปลาสนะซามันเป็นฟินนะ แกดู Lang zal ze leven
Hij. Zal hij leven.
อะไรนะ
Lang zal hij leven.
Lang zal hij
Leven. Zijn jongen, hè? Ja.
Lang zal hij leven อะไรอะไรอะไรนะ อะไร
Lang zal hij leven. Oh, happy birthday. Ja.
Happy birthday to you อะไรออก
Happy birthday, dear Fien. Happy birthday
Oh, Fien blazen, jong.
ฟินอะไรฟินอะไรอะไรออกอะไรออก
Twee.
Ja. Hoe oud ben jij, Ella? En Fien, hoe oud ben jij?
11 was het.
5 jaar. Hip hip hip.
Hoera!
Hip hip hip.
Hoera!
Hip hip hip.
Hoera!
เก๋นะ
Ik wil helemaal.
เอมมี่จะเอาอะไรนะ
Ik wil ook een wel.
เอาตาเหรอ ตรงนี้ตาเหรอ เอมมี่จะกินตรงตาเอาออกมาไป แกะออกมา แกะออกมากิน
Ik wil ook.
เอาฟินเราแกะออกมากิน
Lekker. Zie.
หืมแกะออกมา
Oh.
อ่า
Ew, wat is dat?
กินสิเอาไหมอร่อยไหม
Nee.
ไม่อร่อยเหรอ
Is het lekker?
Het is op.
Is het lekker? Hey, lekker. Oh,
Toen
lekker.
ook heel erg
Lekker. Ja, is dat een soort marsepein?
Is dat voor YouTube? Hallo? Ja, mama?
อะไรเลยแก
Ja.
<laughs> Verlegen.
Verlegen?
Ja, ben je verlegen?
Nee.
Nee?
Ja, voor YouTube?
Voor YouTube? Yes. Ja.
Hallo?
<laughs> For YouTube, I'll take for YouTube and then hello. <laughs>
Araya gaat dat doen. Soep, hè?
Ja.
Ik ook.
Ja, ook voor soep, hè?
Wat moet ik doen?
Oh my god.
1, 2.
<laughs> บัม
Mama,
โอ้ Nog één keer. บัม เอามือนี่เวนน่ะนะ
Ja, dat was hem, hè, maar je hebt hem tegen.
โอ้วะ ฟินสนุกไหมวันนี้ ฟินสนุกไหมครับ
Alles weg naar huis.
เกม
Maar je kan dat toch
ฟินสนุกไหมครับไปพี่อาร่ากลับแล้วนะพี่อาร่ากับพี่เล็กกลับแล้วนะ มามีก็เมาแล้วตอนนี้ เออ <laughs> โอป้าทุกคนกลับกันแล้ว bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ อ่ะดูขาพี่เล็กพี่เล็กอยู่ไหม พี่เล็กอยู่ไหม <laughs> อ๋อ <laughs> bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะฟิน bye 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 โอป้า <laughs> กลับบ้านกันแล้วโอป้าโอป้า โอป้าโอมา bye bye จุ๊บจุ๊บโอป้าโอมาก่อนจุ๊บจุ๊บโอป้าโอมา จุ๊บจุ๊บ